ก็เป็นครั้งแรกผมได้ร่วมงานกับนิกกี้กับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างครับก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าแคมเปญของโฆษณาชิ้นนี้มันเป็นเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับการเชียร์บอลอยู่แล้วซึ่งผมกับนิกกี้เราซี้กันอยู่แล้วฮะเพื่อนซี้มาเป็น10
ครับ
ปีแล้วครับตั้งแต่ไหน
โอ้โหตั้งแต่เล่นละครเรื่องแรกครับรักกันในตลาดสดแต่ว่าเราอ่ะก็ไม่กล้าเรียกเขาว่าเพื่อนซีตอนแรกอ่ะเพราะว่ามาริโอไงเขาดังไงระดับมาริโอฮะใช่ไหมล่ะแต่ว่าเขามาพูดแล้วเขาซีกับเราอ่ะ
อ่า
เราก็ภูมิใจมากจนตอนนี้ถ้าเพื่อนซีผมก็คือมาริโอละ
อ่า
และเลโอที่คบมาเกือบ20 ปี
เขาคือใครครับเร็วฮะ
เพื่อนคุณ
ไม่เอาแล้วครับปองกพลแจ็คแฟนฉันไม่เอาแล้วครับ
เฮ้ย
ผมคือมาริโอครับตอนนี้ครับ
เห็นว่าคุณโอเขาเต็มที่กับเขาเพื่อนจริงไหมคะ
เต็มที่มากครับพี่ก็เขาพาผมมาด้วยอ่ะ
เออ เออ
ถ้าเขาไม่บอกว่าตีกับผมอ่ะผมก็ไม่ได้ไปยืนนะเนี่ย
เรียกว่าน้ำแร่ตราช้างพาให้มาเจอกันอีกทีนึง
ใช่ใช่ครับพี่ครับ
โอเคเดี๋ยวให้ฝากแล้วกันเนาะให้จำนวนแฟน
ฝากเลยเหรอ ฟังเลยเหรอเออเร็วมาก
ติดตามแคมเปญหน่อย
ได้ฝากพี่โอติดตามแคมเปญหน่อยพี่
ก็ฝากติดตามแคมเปญนะครับได้เวลารวมตัวคอบอลนะครับก็ของน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับเข้าไปดูกิจกรรมต่างๆของเราได้ใน
ครับผม
Facebook นะครับช้างเวิลด์ครับผม
ช้างเวิลด์
เออ
ครับ
คิวมันได้ว่ะ
ใช่พี่
ฝากแชร์ประวันได้ไหม
ใช่แล้วก็ฝากรายการใน YouTube ด้วยครับ
รายการใหม่
รายการใหม่ครับที่แชร์ปาวานพี่
เออ
มาริโอเป็นเทปแรกครับ
เทปแรกเลย
มาออกให้เพราะว่านี่คือผู้มีพระคุณของผมไง
เออ
ตั้งแต่มีเขาในชีวิตผมแบบดีขึ้นเลยอะ
คือเรื่องจริงใช่ไหมที่เล่าบนเวที
เริ่มจริงก็เมื่อก่อนผมไม่มีตังค์ผ่อนรถไงผมก็เลยไปให้โอ้มาช่วยออกให้แล้วพอยอดวิวมันดีรายการมันเหมือนกับมีคนดูเยอะไงผมก็มีตังค์ผ่อนรถไงจนตอนนี้เป็นหนี้อีกแล้ว ก็เลยให้โอ้มาช่วยออกอีกแล้ว
ทำไมโอมาให้ฟรีตลอดเลยครับ
คุณมาให้ผมฟรีทุกอันเลยคุณไม่เคยเก็บตังค์
เพื่อนซีผมไม่คิดตังค์ไง
ใช่พี่
แต่พอไปเรื่อยๆ 2-3 เทปก็เริ่มคิดนะไง เพื่อนเรายังไงวะ
แล้วไม่ได้มาฟรีแค่ผมนะไปช่องแฟนผมก็มาฟรีน่ารักมากเพื่อนรัก
จะมีโปรเจกต์อะไรทำด้วยกันไหมคะหมายถึงว่าทำหุ้นกัน
คุณฝากผมหน่อยดิคุณมีโปรเจกต์อะไรคุณเล่นละครคุณพาผมไปเล่นบ้างดิ
ก็ฝาก ผู้จัดละครนะครับถ้ามีบทที่เป็นผมกับเพื่อนซีผมก็จะมีนิกกี้ครับฝากไว้ด้วยอีกคนหนึ่งนะครับนิกกี้ณฉัตรครับ
ใช่ครับ
เล่นเป็นพี่น้องได้ไหมพี่น้อง
ครับ เล่นได้หลายบทบาทครับเฮฮาสนุกสนานเป็นที่ความสุขของกอง
ใช่ ใช่พี่ ขอเล่นเป็นเพื่อนโอ้หน่อยโอ้เป็นแบบว่าพระเอกอะผมขอเป็นเพื่อนพระเอก
มันจะทำ มันจะทำให้กองละครแตกไหมคะ
เพื่อนพระเอกพี่แต่ไปเล่นได้แต่อาจจะติดอ่างนิดนึงแต่ว่าเล่นได้
ถ้าตื่นเต้นจะติดอ่างนิดนึง
เออโอเค
ปีนี้ครับผมเชียร์เลยอินซีเล็กพี่นิกกี้เพราะว่าบ้านเกิดพ่อผมไง
ใช่ครับ
ใช่
ลูกครึ่งไงลูกครึ่งไง
ชอบนักเตะคนไหน
ลูกครึ่งเยอรมันไง ผมหมอชอบโอ้โห ชอบใครดีพี่นิกกี้
คุณชอบใครมั่งกองหน้ามีโทมัสมุลเลอร์คุณรู้จักไหม
โทมัสมุลเลอร์
เจอเก้นคินมัน
รู้จักกับมาโคเมาเลอร์พี่ชาย
ตื่นเต้นอะไรนิกกี้
ฮะ
ตื่นเต้นอะไรเดือดติดอ่าง
ผมก็ตื่นเต้นที่พี่ก้องเยอะไง
นิกกี้ดีกว่าเชียร์แมตช์ไหนอะถามแทนเขาอะ
ผมเชียร์สิงโตคำรามพี่ สิงโตคำรามครับเพราะว่าเชียร์ตั้งแต่เด็กครับพี่ตอนเด็กชอบเบคแคม
อ่า
ชอบใครชอบ
ตอนเด็กชอบเบคแคมพี่ก็เลยเชียร์มาตลอดเลยพี่ ใช่ครับเชียร์ทีมเดิมไม่เคยเปลี่ยนทีมนะครับ
โอเคเนาะ
ครับ
Welcome to Star Society.